สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักปากชมพูให้สีสวยสดใส ไม่เจ็บไม่บวม แก้ไขปากดำปากคล้ำได้ดีทีเดียวค่ะ หลายๆคนยังกลัวกับการสักปากชมพูว่ามันต้องเจ็บ มันต้องบวม มันต้องอักเสบ ต้องปากเจอแน่ๆเลย เพราะคิดว่าปากบอบบาง เซนซิทีฟน่าจะรู้สึกเจ็บง่าย จริงๆแล้วงานสักจะรู้สึกเจ็บด้วยกันทุกส่วนค่ะ ไม่ว่าเป็นสักคิ้ว สักขอบตา หรือสักปากชมพู หรือแม้แต่สักลายนะคะ แต่ถ้าช่างมือเบามือนิ่ง ใช้อุปกรณ์คุณภาพดี ยาชาดี ลูกค้าก็จะไม่รู้สึกเจ็บถึงเจ็บน้อยที่สุดค่ะ สักปากชมพูถ้าติดแล้วติดเลยติดได้ดีอย่างน้อย 3-5 ปีได้ค่ะ เพราะปากช่างพัดเองสักมาได้ 8 ปีแล้วสียังสวยอยู่เลยค่ะ สักปากชมพูไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ถ้าสนใจสักปากชมพูไม่เจ็บไม่บวม ราคาไม่แรง สามารถสอบถามช่างพัดได้นะคะ หรือโทร 065-4919699 ช่างพัดเปิดให้บริการอยู่ที่ตลาดบางจาก ซอยสุขุมวิท 95 อยู่ท้ายตลาดนิดหน่อยนะคะ สามารถเดินมาจากรถไฟฟ้าประมาณ 250 เมตรได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ